สวัสดีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ วันนี้นะคะเราจะพามาชมบอนสีเข้มที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้ค่ะ บอนสีเข้มทั้งสามตัวนี้นะคะ เราเนี่ยก็แทบจะแยกไม่ออกเลยค่ะ ว่าแต่ละต้นเนี่ย เป็นต้นอะไรกันบ้างนะคะ ถ้ามาเรียงกันเนี่ยเพราะว่าเขามีลักษณะคล้ายๆกันมากเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปชมเนี่ยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้กับช่อง Mama Peang Lan View ด้วยนะคะ และอย่าลืมนะคะไปกดติดตามเพจฟาร์มคุณแม่เปล่งใน Facebook ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าค่ะ ว่าบอนสีเข้มทั้งสามต้นนี้จะมีต้นอะไรกันบ้าง ต้นที่หนึ่งนะคะ ชื่อว่าพญาขอมค่ะ เขาก็จะมีลักษณะดังนี้นะคะ ก้านเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลเข้มอมดำเลยค่ะ สะโพกเล็กนะคะ ส่วนใบเนี่ยเป็นใบยาวค่ะ
ใส่ไปเลยเราเคยใส่ไปแล้วอะ
ใบยาวเล็กปลายแหลมนะคะส่วนพื้นใบเนี่ย
เออใส่ในนั้นก่อน เพราะว่ามันขึ้นต้นเล็กอะ
จะมีสีน้ำตาลเข้มจนเกือบดำเลยค่ะถ้าออกแดดเยอะๆเนี่ยใบก็จะออกสีดำเลยนะคะ
รากตกอะดูดิ
หูสั้นจมูกติดโคนใบค่ะ ส่วนกระดูกและเส้นเนี่ยเป็นสีน้ำตาลเข้มเกือบดำค่ะ ก็เป็นบอนดำที่สวยงามแปลกตาไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ต้นที่สองนะคะ คือบอนสีนิลเพชรค่ะ นิลเพชรนี้นะคะก็จะมีก้านสีดำค่ะ ส่วนใบของเขานะคะก็จะ มีพื้นใบสี น้ำตาลอมม่วงนะคะ น้ำตาลแดงอมม่วงค่ะ เข้มสีเข้มนะคะ ดูดุดันค่ะ ส่วนเส้นใบเนี่ยเป็นเส้นใบสีดำนะคะ กระดูกและเส้นสีดำค่ะ จะมีความสวยแปลกตานะคะ ต้นสุดท้ายนะคะก็คือตะวันชิงภพค่ะ ตะวันชิงภพนะคะก็จะมีก้านสีดำค่ะ ส่วนใบของเขานะคะก็จะเป็นใบกลมนะคะ ใบใหญ่ค่ะ สีจะออกน้ำ แดงน้ำตาลม่วงนะคะ เข้มมากนะคะ ก็เป็นบอนสีเข้มที่ดูดุดันอีกต้นหนึ่งเลยค่ะ กระดูกและเส้นนะคะจะเป็นสีดำค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับบอนสีต้นนี้ ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับบอนสีเข้มทั้งสามต้นที่เรานำมาให้เพื่อนๆได้รับชมค่ะ บอนสีเข้มก็กำลังเป็นกระแสเลยนะคะ เพราะว่าสีเข้มของเขาเนี่ยสวยงามแปลกตาและดูดุดันค่ะ เพื่อนๆมีต้นไหนกันบ้างคะในสามต้นนี้ ถ้ายังแยกไม่ออกเนี่ยก็สามารถมาดูคลิปเราแล้วก็นำไปดูเปรียบเทียบกับต้นที่เพื่อนๆมีได้ค่ะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ